ลูกค้าขอแบบเพิ่มปุ่มยิง power shot นะครับ เราเปลี่ยนเป็นตัวนี้ให้ครับ ให้ปืน อาร์ สอง แอล สอง ครับ เปลี่ยนจากการยิงคลิปที่กระโหลกเนี่ยตัดทิ้งครับ เราเพิ่มเปลี่ยนเป็น power shot ยิงแรงแทนนะครับ ดูกันเลย ครับ อาร์ สอง ครับ ตึ้ม power shot มา แอล สอง ตึ้ม โอ้ย ก็ประมาณนี้ครับ การใช้งานจอย เราอัปเดตให้ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ อยากได้ยิงแรง เราจัดให้ หลอดม่วง โอเคครับ